สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนวันนี้มายืนอยู่ที่นี่ครับที่บ้านเนินเปราะหมู่4ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีเจ๊อยู่คนหนึ่งมีปัญหาปลูกทุเรียนมาใบเหลืองใบโสมต้นโสมแล้วก็ไปร้องห่ลร้องไห้อะนะครับว่าทํำยังไงทํำยังไงต้นมันเป็นอย่างนี้ฉันปลูกไปลงเนื้อลงแรงลงเงินไปแล้วแต่มันเป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้ พี่เบิ้มก็บอกว่าเธอได้มีโอกาสใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพลนและก็คู่หูไข่ตัวสารตอนนี้ไปเจอเธอเลยดีกว่าว่าเธอใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างไปพบเธอครับอยู่ไม่ไกลครับสวัสดีครับเจ๊หมายค่ะสวบบัสดีค่ะโอ้โหนี่ผมได้ยินข่าวมามันเป็นเรื่องจริงไหมที่ผมพูดไปเมื่อกี้จริงค่ะจริงเหรอค่ะนี่ต้นทุเรียนที่เราปลูกนี่เป็นยังไงบ้างปลูกกันามากี่ปี ปีกะจะห้าเดือนค่ะปีกะจะห้าเดือนค่ะแล้วมันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตั้งแต่สามเดือนมันก็แบบมันก็เริ่มเหลืองมันก็เหลืองมันก็เหลืองเนี่ยมันเหลืองมันไม่ฟื้นเนี่ยมันไม่โตอะไรเหลืองใบกับใบค่ะใบมันเหลืองค่ะใบเหลืองทั้งหมดเลยใบว่าเหลืองนี่มันเหลืองมันไม่มีอารมณ์ที่มันแบบหน้าใบมันที่เขียวๆนี่มันเหลืองค่ะเหลืองหมดเลยอ๋อเหรอพันที่เราปลูกพันอะไรอะหมอนทองค่ะหมอนทองแล้วมันเหลืองทุกต้นเลยเหรอค่ะตอนสามเดือนที่มันขึ้นมาเนี่ยใบเริ่มเหลือง แล้วเราสึกยังไงตอนนั้นใครบอกอะไรใช้อะไรบ้างก็ใช้ทุกอย่างเขาบอกอะไรดีก็ใช้หมดเลยเขาบอกอะไรดีก็ใช้แล้วไม่เป็นยังไงมันก็เฉยๆคุยกับแฟนว่าจะถอนทิ้งและจะปลูกใหม่หรอค่ะเอ้านขั้นนั้นเลยจ้ะแล้วพอมันโตมาสามเดือนเรารู้สึกใจไม่ดีเ็าใช้อ้นนู่นอ้นี่มาใช่แล้วมันรู้จักพี่เบิ้มเขาได้ยังไงอ๋อพอดีรู้จักกับหนูเขาในในเฟสอ๋อไปดูเฟสค่ะดูเฟส แล้วก็ได้คุยกับเขาว่าไอ้ตนทุเรียนพี่อ่ะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะส่งรูปไปเขาดูอ๋อเราส่งรูปไปเขาดูค่ะค่ะพี่หนูเขาติดต่อกันทางเฟสค่ะติดต่อกันทางเฟซไม่ได้เจอตัวจริงอ่ะไม่ดูทางเฟสค่ะก็โทรคุยกันบ้างส่งรูปไปเขาดูทางเฟซบ้างใช่แล้วเป็นไงเขาดูแล้วเขาบอกยังไงบ้างเขาก็บอกว่าอันเนี้ยไอ้อันเนี้ยก็จะเวอร์แพนกับเวอร์แพนไข่ครตัวซานคู่หูมาสัรกันแล้วมาทํำยังไงก็ยังก็ยังไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่ ไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่อเท่าไรไม่เชื่อเขาแล้วก็ไม่สนใจก็สนอยู่คุยกันเรื่อยๆสนใจแต่ยังไม่เชื่อใช่แล้วมาเชื่อเมื่อไหร่มาเชื่อตอนที่หลานบอกอีกทีหนึ่งหลานเบิ้มพี่เบิ้มค่ะอ๋อพี่เบิ้มมาบอกซ้ำอีกทีว่าใายเธอใช่แล้วตอนนั้นน่ะที่เรามาเริ่มพ่นอ่ะอายุทุเรียนมาอายุกี่ปีแล้วปีกับปีกับสามเดือนค่ะปีกับสามเดือนค่ะเริ่มตัดสินใจค่ะไอ้ระหว่างสามเดือนมาจนถึงปีกับสามเดือนเนี่ย เราก็ใช้ของเจ้าไหนก็ไม่รู้ใครบอกก็เชื่อเขาไปทั่วค่ะใจเริ่มไม่ดีค่ะสงสัยได้ถอนทิ้งแน่และทำยังไงต่อจากนั้นแล้วพอหลานที่หลานบอกมาหลานก็มาให้สองชุดมาให้สองชุดคุยกับเขาวันที่ยี่สิบห้ายิบเจ็ดเข้ามาให้ยายีสิบห้ากรกระดาษยี่สิบเจ็ดเข้ามาให้ค่ะที่ปีเนี้นะะแล้วก็ฉีดเลยฉีดเลยค่ะพ่นเจ็ดเจ็ดสิบต้นในสองชุดเลยเหรอไม่ทยอยทยอยค่ะทยอยพ่นครั้งแรกนั่นกี่วัน สามวันครั er. ้งอะสามวันครั้งค่ะแล้วเราเห็นผลตั้งแต่เมื่อไหร่สามวันครั้งสามวันครั้งเริ่มเห็นผลตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่สามวันรอบแรกค่ะคือใบมันมันมันผิดอะใบมันออกออกเขียวอะออกเขียวตามๆออกเขียวค่ะมันด้วยค่ะมันด้วยอกใช่ออกเขียวแบบทีแรกมันเหลืองไงแล้วพอออกเขียวแล้วก็มองออกสามวันนี้เห็นใบเขียวขึ้นกันทีทันใดเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เขียวเยอะแต่ก็คือมองออกมองออกรู้เพราะเราเป็นชาวสวนใช่สังเกตปุ๊บรู้ปั๊บว่ามันสมบูรณ์จากนั้นพ่นอีกสามวันสามวันพ่นสามวันพ่นสามวันสองรอบสามวันสองรอบค่ะแล้วนั่นก็เจ็ดวันเจ็ดวันสามวันสองรอบคือเห็นดีใจพ่นอีกสามวันแล้วก็หลังนั้นเจ็ดวันเจ็ดวันค่ะอีกกี่รอบเจ็ดวันสองรอบแล้วรอบหลังนี่สิบวันโอ้รอบหลังสิบวันค่ะสิบวันนี่กี่รอบสิบวันยังได้สองรอบสองรอบค่ะโอ้โหนี่เรียกว่าจนมันงามเลย ตอนนี้สบายใจแล้อยังสบายใจแล้ว่ะสบายใจเพราะว่าที่จะถอนไม่ถอนแล้วตอนแรกตัดส uh, ินใจกับสามีตอนนี้เป็นไงคุยกับพี่หนูเป็นไงบ้างก็ใช้เราก็เห็นผลก็แต่ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่ได้คุยกันคือแต่ของเราดีแล้วไงสบายใจแล้วผ่อนีใจโอ้ท่านผู้ชมเกษตรกรครับ ลืมกันเลยพอเข้ามาแนะนาเสร็จลืมคุยกับเขาเพ่อหมดปลื้มใจดีใจใช่แต่ดีใจถูกไหมพอเราดีใจเราก็คล้ายๆกับว่าดีขอดีใจสักพักหนึ่งก่อนดีใจให้อิ่มก่อนแล้วเราใช้ยังไงใช้หนึ่งช้อนมันยังไงไอ้ขิงต้นนี<อ>ไ้ไอ้นี่หนึ่งช้อนอันนี้สองช้อนอ๋อสองช้อนเลยน้ยี่สิบลิตรค่ะเราใช้สองช้อนเลยใช่ให้มันนั่นหน่อยไงให้มันฟื้นให้เร็วหน่อยอ๋อสองช้อนน้ำยี่สิบลิตรค่ะเราพ่นเลยกี่ต้น สองช้อนน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยโคนได้มันสามสามถังยี่สิบลิตรอ่ะอ๋อสามถังยี่สิบลิตรค่ะหมดเจ็ดสิบต้นเลยค่ะแบบะเปโคนด้วยโอ้ท่านนี่เขาหมายว่าราดโคนด้วยนะค่ะสเปโคนด้วยสามถังไอหนึ่งบอโดนะสามบอโดเนาะสามบอโดแล้วก็พ่นเจ็ดสิบต้นแล้วก็เทโคนด้วยโอ้โหนี่เทคนิคสเปรย์อ๋อสเปโคนสเปโคนไม่ได้ลาดนะสเปเปล่าค่ะสเปรยสเปเสร็จแล้วก็ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนแทงสอนย้อนขึ้นไปโอ้โหท่านฟังแล้วนี่นะครับเรียกว่า หัวใจของเธอเนี่ยนะครับหลังจากรู้จักพี่หนูนะครับแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับทําเพลินๆไป <c oughs> จนหลานมาบอกว่าตัวนี้แหละใช่เลยมั่นใจในหลานนะครับพี่หนูนะ่ะรู้จักกันทางเฟซจากนั้นส่งรูปส่งแลร้กันดูใช่ใช่ใช่ไหมครับใช่ส่รงรูปไปกันดูทั้งหมดเลยความมั่นใจต่อการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์เวอร์แพนและกับเวอร์แพนไข่ตัวสารเนี่ยนะครับพี่สมหมายมีความมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเฮ้ยจริงนะ อันนี้พูดมาจรงเข้าใจเราเลยะว่ามันช่วยทุกอย่างจะครับที่มันไปช่วยชัดๆคือใบอล่ะถูกไหมครับที่เป็นแหล่งผลิตอาหารถูกไหมครับอยากจะบอกใครไหมว่าที่เขาัาเริ่มต้นปลูกใหม่อย่างเราเนี่ยอยากบอกเขามาั้ยพี่น้องกเกษตรกร,รคะถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องใบเหลืองก็ <ừ. S 2> มาถามได้นะคะไอ <laughs> เจียมนะนะแล้วเธอก็เรียกว่าหลังจากคิดจะถอนก็วันนี้ไม่ถอนอะไรแล้วก็วันนี้ต้องขอขอ,ขอบคุณพี่สมหมายมากเลยนะครับที่มา ชักชวนพี่น้องเกษตรกร,กรที่ปลูกไปแล้วนะครับเกิดอาการที่เรียกว่าถอดใจนะครับท่านไม่ต้องถอดใจครับและที่สําคัญไม่ต้องถอนทิ้งเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้เปลี่ยนซองใหม่นะครับใช้ไรกว่าเดิมแต่คุณค่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับยังช่วยท่านลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพร้อมทั้งนี้ครับเวอร์แพนนะครับและเวอร์แพนไขต่ตซานสองเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์นี่แหละจะช่วยท่านได้ทาให้ทุกท่านนั้นมีภาวะของการที่เรียกว่าอิ่มใจและก็ที่สาคัญก็คือว่า เปิดฟ้าใหม่ของวงการเกษตรไม่ต้องถอนก้นมาตอนนี้ขอบคุณจริงๆนะครับน่าสดชื่นนะเดีย๋ยวเรารีบไปเถอะเพราะตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะไปหาอะไรกินกันนะได้แล้วก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วไปสวัสดีครับนะ